ประวัติความเป็นมากองพลทหารราบที่สามและกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี กองพลทหารราบที่สามเป็นกองพลทหารราบมาตรฐานมีหน้าที่ในการเตรียมกำลังและใช้กำลังปัจจุบันมีพลตรีสุคนธรัตน์ชาวพงศ์เป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สาม มีการประกอบกำลังและที่ตั้งหน่วยดังนี้ กองบัญชาการกองพลและหน่วยขึ้นตรงมีที่ตั้งอยู่ในค่ายสุรนารีและค่ายสุรธรรมพิทักษ์อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาสำหรับหน่วยรองประกอบด้วยกรมทหารราบที่สามและกองพันทหารราบที่หนึ่งตั้งอยู่ที่ค่ายกฤษศรีวราจังหวัดสกลนคร กองพันทหารราบที่สองอยู่ที่ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมากองพันทหารราบที่สามตั้งอยู่ที่ค่ายพระยอดเมืองขวางจังหวัดนครพนมกรมทหารราบที่แปดและกองพันทหารราบที่สามตั้งอยู่ที่ค่ายศรีหราชเดโชชัยอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น กองพันทหารราบที่หนึ่งตั้งอยู่ที่ค่ายศรีสองรักจังหวัดเลยกองพันทหารราบที่สองตั้งอยู่ที่ค่ายมหาศักดิพลเสพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นกรมทหารราบที่สิบสามตั้งอยู่ที่ค่ายประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีกองพันทหารราบที่หนึ่ง สองและสามมีที่ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีกรมทหารปืนใหญ่ที่สามกองพันทหารปืนใหญ่ที่สามและกองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งร้อยสามมีที่ตั้งอยู่ที่ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมากองพันทหารปืนใหญ่ที่แปดตั้งอยู่ที่ค่ายศรีหราชเดโชชัยจังหวัดขอนแก่นและกองพันทหารปืนใหญ่ที่สิบสามตั้งอยู่ที่ค่ายยุทธศิลป์ประสิทธิ์จังหวัดอุดรธานี กองพลทหารราบที่สามเป็นหน่วยหลักในการจัดกำลังพลออกปฏิบัติภารกิจในสามบทบาทได้แก่กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสองส่วนแยกหนึ่งและการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของส่วนสกัดกั้นตอนบนหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยได้บูรณาการภารกิจทั้งสามบทบาทเพื่อขับเคลื่อนการปฏิบัติงานและเพิ่มประสิทธิภาพในทุกภารกิจโดยมีประวัติความเป็นมาดังนี้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนไทยที่ติดกับประเทศข้างเคียงได้มีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นเป็นประจำหลายพื้นที่พื้นที่บางแห่งได้มีกลุ่มชนที่เป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐบาลของประเทศนั้นๆลักลอบเข้ามาหลบซ่อนและซ่องสุมกำลังอยู่ในเขตราชอาณาจักรไทยเป็นครั้งคราวเป็นเหตุให้มีการสู้รบระหว่างกองกำลังของรัฐบาลประเทศเพื่อนบ้านกับกลุ่มชนที่เป็นปฏิปักษ์อยู่เสมอ ในพื้นที่บางแห่งผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ไปซ่องสุมกำลังเป็นฐานปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้านแล้วนำกำลังรุกล้ำเขตแดนเข้ามาทำการโจมตีปล้นสะดมราษฎรที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดนตลอดจนใช้กำลังบังคับกวาดต้อนผู้คนให้อพยพออกไปจากประเทศไทยเพื่อดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของเขา รัฐบาลไทยในขณะนั้นได้มีคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีเฉพาะที่ เก้าสิบเจ็ดทับสองห้าสองหนึ่ง เรื่องการป้องกันชายแดนโดยมอบให้กองทัพบกแต่งตั้งผู้บังคับบัญชารับผิดชอบการป้องกันพื้นที่ชายแดนทางบกที่มีเหตุการณ์อันอาจกระทบกระเทือนต่อความมั่นคงปลอดภัยมีอำนาจควบคุมบังคับบัญชาและสั่งการต่อหน่วยกำลังและเจ้าหน้าที่ทั้งสิ้นที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆต่อมาเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสาม กองทัพประชาชนลาวได้ยิงเรือลาดตระเวนลำน้ำของหน่วยปฏิบัติการตามลำแม่น้ำโขงที่บ้านปะโค อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ทำให้รัฐบาลไทยต้องสั่งปิดพรมแดนซึ่งติดต่อกับสปป.ลาวทั้งหมด สถานการณ์ชายแดนไทยลาวเกิดความตึงเครียด ประกอบกับกำลังทหารเวียดนามได้เคลื่อนย้ายเข้ามาในสปป.ลาว และวางกำลังตามแนวลำแม่น้ำโขง เป็นการแสดงการข่มขู่ไทย และมีท่าทีจะรุกล้ำอธิปไตยของไทย จากเหตุการณ์ดังกล่าว กองทัพบกจึงได้อนุมัติให้จัดตั้งที่บัญชาการกองพลทหารราบที่สามส่วนหน้าขึ้น ที่ค่ายรามสูร อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ต่อมาได้เปลี่ยนนามหน่วยเป็นกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนถึงปัจจุบัน และเปลี่ยนชื่อค่ายเป็นค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ พื้นที่ปฏิบัติการ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี รับผิดชอบพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดน ปีกซ้ายติดกับกองกำลังผาเมือง ปีกขวาติดกับกองกำลังสุรนารี รวมความกว้างด้านหน้า แปดร้อยสี่ กิโลเมตร โดยแนวชายแดนเป็นลำน้ำทั้งหมด มีเกาะดอน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ดอน จุดผ่านแดนถาวร สิบเอ็ด แห่ง จุดผ่อนปรนทางการค้า สิบสาม แห่ง และท่าข้ามตามธรรมชาติ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แห่ง สถานการณ์ด้านความมั่นคงในพื้นที่รับผิดชอบ สถานการณ์ภัยคุกคามรูปแบบเดิม ด้านการทหาร กำลังรบหลัก วางกำลังตรงข้ามพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี มีจำนวน สาม กองพล กำลังประจำถิ่น จำนวน หก กองบัญชาการทหารแขวง โดยมี สิบเก้า กองร้อยทหารชายแดน วางกำลังควบคุมพื้นที่ตามแนวชายแดน กำลังทางอากาศ มีกำลังสองกองพันใหญ่ทหารอากาศ กำลังกองหลอน อยู่ตามหมู่บ้านในพื้นที่ตรงข้าม ห้า จังหวัดชายแดน ปัญหาเส้นเขตแดน จำแนกออกได้เป็น สาม กรณี ดังนี้ กรณีที่หนึ่ง ปัญหาเกาะดอนในฤดูแล้ง แม่น้ำโขงเกิดการตื้นเขิน ทำให้เรือฝ่ายไทยไม่สามารถสัญจรผ่านในพื้นที่ระหว่างฝั่งไทยกับเกาะดอนดังกล่าวได้ ประกอบด้วยดอนชม ดอนชิงชู และดอนสังคี กรณีที่สอง ปัญหาเกาะดอนซึ่งมีผืนดินเชื่อมติดกับฝั่งไทย มีกำลังทหารและประชาชนลาวอาศัยอยู่ ได้แก่ดอนโคราช และกรณีที่สาม ปัญหาเกาะดอนที่เกิดขึ้นใหม่ภายหลังอนุสัญญาสยามฝรั่งเศส ซึ่งฝ่ายไทยและลาวต่างอ้างสิทธิ์บนเกาะดอนนั้นๆ ได้แก่ดอนโมและหาดบ้านนาด ภารกิจและการดำเนินงาน กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี มีภารกิจป้องกันและรักษาผลประโยชน์ของชาติตามแนวชายแดน โดยปฏิบัติตามพันธกิจ ห้า ประการของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก พันธกิจที่หนึ่ง การเฝ้าตรวจและป้องกันพื้นที่ชายแดน การขับเคลื่อนงานด้านการข่าว มุ่งเน้นระบบงานด้านการข่าว ด้วยการจัดประชุมโต๊ะข่าวเพื่อประเมินภัยคุกคาม จัดการประชุมศูนย์บูรณาการร่วมด้านยาเสพติด ได้มาซึ่งข้อมูลเครือข่ายผู้กระทำผิด การเสริมสร้างระบบเฝ้าตรวจชายแดน สำหรับปีนี้หน่วยได้จัดตั้งชุดปฏิบัติการโดรนในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดน เพื่อสนับสนุนในการลาดตระเวนและการเฝ้าตรวจพื้นที่ ตลอดจนการช่วยเหลือประชาชน พันธกิจที่สอง การเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน ดำรงการฝึกจัดตั้ง จัดระบบ และควบคุมการใช้กำลังประชาชน และพัฒนาเครือข่ายภาคประชาชน ที่สำคัญได้แก่ การเสริมสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมในพื้นที่ชายแดนในกิจกรรมรวมพลังประชาชน เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความสามัคคีและทัศนคติที่ดี พร้อมทั้งให้การสนับสนุนการปฏิบัติทางทหาร จัดเวทีประชาคมเพื่อทำแผนปฏิบัติการป้องกันภัยในระดับตำบลรวม หกสิบเก้า แผน พร้อมขับเคลื่อนเครือข่ายการมีส่วนร่วมตามแผน การประชาสัมพันธ์และการปฏิบัติการจิตวิทยา พัฒนาสัมพันธ์กับสื่อมวลชนทั้ง ห้า จังหวัดชายแดน ในการเผยแพร่ข่าวสาร พร้อมทั้งการจัดชุดงานมวลชน ประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าวหมู่บ้าน พบปะพูดคุยในโอกาสต่างๆ ทั้งนี้หน่วยได้มีการประเมินผลความพึงพอใจต่อการปฏิบัติงานของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี โดยจัดทำแบบสอบถามเข้าไปทำการประเมินจากประชาชนในพื้นที่ พันธกิจที่ สาม การแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน การจัดระเบียบพื้นที่ชายแดน โดยได้สร้างความเข้าใจกับส่วนราชการต่อแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องจากหน่วยงานสภาความมั่นคงแห่งชาติและกระทรวงการต่างประเทศ ร่วมกับฝ่ายปกครองในการจัดระเบียบจุดผ่อนปรนการค้า โดยเฉพาะจุดผ่อนปรนการค้าอำเภอท่าพนม ผลักดันให้มีการจัดระเบียบเรือด้วยการควบคุมทางทะเบียนกับกรมเจ้าท่าและหน่วยงานความมั่นคง จัดตั้งที่บัญชาการทางยุทธวิธี เจ็ด ครั้งในพื้นที่เป้าหมาย สรุปผลการตรวจยึดจับกุมตามพระราชบัญญัติต่างๆที่สำคัญในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงปัจจุบันดังนี้ พระราชบัญญัติยาเสพติด ตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยยกเป็นวาระสำคัญของชาติ ต่อเรื่องดังกล่าว กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้จัดทำแผนการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี โดยได้เน้นย้ำการปฏิบัติด้วยการบูรณาการร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ จากการปฏิบัติตามแผนการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด Seal Stop Safe นำไปสู่การจับกุมการกระทำผิดในพระราชบัญญัติยาเสพติดห้วง หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม จำนวน ห้าร้อยสามสิบเก้า ครั้ง ผู้กระทำผิด หกร้อยหกสิบสี่ ราย ของกลางยาบ้า หกสิบสองล้านสามแสนเม็ดเศษ ไอซ์ สามพันเก้าร้อย กิโลกรัม รายการอื่นๆ รายละเอียดตามจอภาพ สำหรับการจับกุมในพื้นที่ตอนในที่มีความเชื่อมโยงกับพื้นที่ชายแดน สามารถจับกุมได้จำนวน หกสิบเอ็ด ครั้ง ผู้กระทำผิด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ราย ของกลางยาบ้า เก้าสิบแปดล้านสามแสนเม็ดเศษ ไอซ์ สี่พันห้าร้อย กิโลกรัม เฮโรอีน สี่ กิโลกรัม รายละเอียดอื่นๆตามจอภาพ รวมสถิติการจับกุมในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงปัจจุบัน มีการจับกุมในพื้นที่ตามแนวชายแดน เก้าร้อยห้าสิบ ครั้ง ผู้กระทำผิด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ราย ยาบ้าจำนวน หนึ่งร้อยสิบหกล้านเก้าแสนเม็ดเศษ ไอซ์ หกพันสามร้อย กิโลกรัม เฮโรอีน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลกรัม เคตามีน ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม และยาอี หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน เม็ด สำหรับการจับกุมการกระทำผิดในพระราชบัญญัติอื่นๆ ดังนี้ พระราชบัญญัติศุลกากร จับกุม หนึ่งร้อยสิบสาม ครั้ง ผู้กระทำผิด ห้าสิบสาม ราย ของกลาง สามสิบสอง รายการ พระราชบัญญัติคนเข้าเมือง จับกุม เจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง ผู้กระทำผิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย พระราชบัญญัติป่าไม้ จับกุม สิบ ครั้ง ผู้กระทำผิด สิบเอ็ด ราย ของกลาง หก รายการ การโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์ข้ามแดน จับกุม ยี่สิบสาม ครั้ง ผู้กระทำผิด สิบสาม ราย รถยนต์จำนวน สาม คัน และรถจักรยานยนต์จำนวน สามสิบเก้า คัน พระราชบัญญัติอาวุธปืนและเครื่องกระสุน จับกุม หกสิบเจ็ด ครั้ง ผู้กระทำผิด เจ็ดสิบ ราย ของกลาง สิบ รายการ พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า จับกุม หนึ่ง ครั้ง ผู้กระทำผิด หนึ่ง ราย ของกลาง สอง รายการ พันธกิจที่ สี่ การประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน ได้มุ่งเน้นขับเคลื่อนการประสานความร่วมมือ ด้วยการเข้าพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับสปป.ลาว ทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการ ครบทั้ง ห้า แขวง หนึ่ง นครหลวง จัดกิจกรรม ซี เอส อาร์ ร่วมกัน และในปีนี้หน่วยได้วางแผนให้มีการลาดตระเวนร่วมทางน้ำอย่างน้อย สาม พื้นที่ ขับเคลื่อนโครงการขยายผลการเพาะพันธุ์ปลานิลจิตรลดา ไปยังศูนย์พัฒนาและบริการกสิกรรมป่าไม้หนองเต่า แขวงสะหวันนะเขต รวมถึงจัดวิทยากรไปให้ความรู้ในพื้นที่ และการเชิญมาศึกษาดูงานในพื้นที่โครงการทหารพันธุ์ดีต่อไป การดำเนินโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดน ขับเคลื่อนการปฏิบัติใน ห้า พื้นที่หมู่บ้านคู่ขนานไทยและลาว ร่วมกับโครงการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับประชาชนในพื้นที่ชายแดนของกระทรวงมหาดไทย โดยมุ่งสู่ผลลัพธ์ให้ประชาชนและส่วนราชการของไทยและลาว ได้มีกิจกรรมพัฒนาสัมพันธ์ร่วมกัน สร้างสภาพแวดล้อมให้เกื้อกูลต่อการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ พันธกิจที่ ห้า การปฏิบัติในพื้นที่ระวังป้องกัน หน่วยข่าวกรองทางทหารกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ทำการพิสูจน์ทราบที่ตั้งการวางกำลังของกองทัพประชาชนลาวอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งประสานกับกองบังคับการควบคุมที่ สอง ศูนย์ปฏิบัติการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ติดตามตรวจสอบข่าวสารความเคลื่อนไหวภายนอกประเทศอย่างต่อเนื่อง การปฏิบัติงานอื่นๆที่สำคัญ กิจกรรมสุรศักดิ์มนตรีอาร์มี่รัน สองพันยี่สิบห้า วิ่งนี้เพื่อน้องชายแดนครั้งที่สอง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำรายได้จัดหาอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนในพื้นที่ชายแดน ซึ่งในครั้งนี้เป็นการต่อยอดจากปีที่ผ่านมา โดยผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สอง ให้เกียรติเป็นประธาน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด คน และการต่อยอดจากกิจกรรมดังกล่าว รายได้จากการจัดกิจกรรม ได้จัดหาถุงยังชีพ อุปกรณ์กีฬา และสิ่งของที่จำเป็นอื่นๆ นำไปมอบให้กับนักเรียนและโรงเรียนที่ขาดแคลน ในห้วงที่ผ่านมาดำเนินการ สอง พื้นที่ ประกอบด้วยโรงเรียนบ้านนาดง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ และโรงเรียนบ้านห้วยน้ำผัก อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย โดยได้มอบอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา สนับสนุนงบประมาณจัดหาสื่อการเรียนการสอนและอาหารกลางวัน การช่วยเหลือประชาชน ได้ลงพื้นที่มอบผ้าห่มกันหนาว ไม้เท้าลุงยักษ์ และถุงยังชีพให้กับราษฎรผู้ยากไร้ตามแนวชายแดน การส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไทย ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ได้ส่งเสริมให้เยาวชนได้สืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทย โดยการมอบขลุ่ยให้กับสถานศึกษาต่างๆ เพื่อให้เยาวชนได้ศึกษา สืบทอดศิลปะวัฒนธรรมไทย และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การขับเคลื่อนงานด้านการประชาสัมพันธ์ โดยศูนย์ประชาสัมพันธ์กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ได้จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ในทุกแพลตฟอร์ม นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาสัมพันธ์กับทีมโฆษกกองทัพบก ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบก และสื่อมวลชนในพื้นที่ เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาการประชาสัมพันธ์ของหน่วย ส่งผลให้มีผลการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง ทั้งสื่อประชาสัมพันธ์ของกองทัพบก และสื่อประชาสัมพันธ์ของพลเรือน จากภารกิจที่ได้บรรยายไปในข้างต้นแล้วนั้น ซึ่งจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ล้วนแต่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงตามแนวชายแดน ดังนั้น บทบาทของกองกำลังป้องกันชายแดน นอกจากจะเตรียมเผชิญสถานการณ์กับภัยคุกคามด้านการทหารแล้ว ยังต้องรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ โดยเฉพาะยาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาหลักในพื้นที่ ในการบ่อนทำลายทรัพยากรมนุษย์ เศรษฐกิจ และความมั่นคงของประเทศชาติ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรียังคงยึดมั่นที่จะปฏิบัติงานเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชนสืบไป กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีขออนุญาตนำเรียนเพื่อกรุณาทราบเพียงเท่านี้ครับ